สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ หก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index อยู่ที่ ห้าสิบหก จากเมื่อวานนี้ หกสิบเอ็ด เมื่อคืนนี้มีการแชร์การให้สัมภาษณ์ของคุณ Larry Fink ซี อี โอ บริษัท BlackRock แชร์กันเรียกว่าทุกสื่อข่าว วงการคริปโตและนอกวงการคริปโต เกี่ยวกับมุมมองของคุณ Larry Fink ในเรื่องของ Bitcoin ในเรื่องของ Cryptocurrency เหตุผลที่มีคนแชร์กันเยอะเพราะอะไรเราทราบดีคุณ Larry Fink เคยเป็น anti crypto anti Bitcoin แกเคยมองว่า Bitcoin หรือ Cryptocurrency เนี่ยเป็น index of money laundering เป็นของพวกฟอกเงินนะครับแต่เมื่อคืนนี้มุมมองเปลี่ยนไปเยอะ ก่อนอื่นต้องขอเรียนนะครับคำพูดของแกที่ผมแปลออกมาเนี่ย ทุกสื่อข่าวแปลไม่เหมือนกัน เพราะ คุณ Larry Fink แน่นอนไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้าน Cryptocurrency นะครับ ซี อี โอ วัย เจ็ดสิบ ปี เพิ่งเข้ามาเหมือนกับผสมลงกับคริปโต แกไม่เหมือนกับพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ในวัย ห้าสิบ กว่าปีที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ แต่แกพูดประมาณนี้แกบอ กว่า
Hedge against inflation, a hedge against
ผมเชื่อ ว่าโลกคริป โตมันก็เหมือนกับ
the owner.
ทองคำในรูปแบบดิจิตอลนะครับ
And also, I do believe the role of crypto
และแทนที่เราจะลงทุนกับทองคำ
is um, it is it, it, it's digitalizing gold in many ways.
มาเป็นสินทรัพย์ที่ใช้ป้องกันเงินเฟ้อ มา hedge กับ inflation เนี่ย
It's a
หรือไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศที่
it's a instead of investing in gold as a hedge against inflation, a hedge against
ประสบปัญหาเงินเฟ้ออยู่เนี่ย เอ่อผมพูดอย่างนี้ ดีกว่า
the uh, the onerous problems of any one country or
Bitcoin มันคือ สินทรัพย์ แบบนานาชาติแบบสากล
or the or the devaluation of your currency,
มันไม่ ได้ขึ้นอยู่กับเงินสกุลใดสกุลหนึ่ง
whatever country you're in.
เพราะฉะนั้นมันเป็นสินทรัพย์ที่
Uh, let's be clear, Bitcoin is an international asset.
เสมือนการลงทุนทางเลือก
It's not based on any one currency.
และ รากฐานของบริษัท BlackRock คือความ หวัง ครับ
And so it, it,
เราเลือกที่จะลงทุน
it can represent a asset
เพื่อการเกษียณ เพราะเราหวังว่าพรุ่งนี้
that people can into as an alternative.
เราต้องมีวันที่
I would call the,
ดีกว่าวันนี้
the, the foundation of BlackRock is about
นั่นคือไฮไลท์คำพูดของคุณ Larry Fink
you
ก่อนหน้านั้น นักข่าวถามนะบอกว่า
invest for retirement because you believe tomorrow is better than today.
คุณ Larry Fink คุณเคยเป็น anti crypto เหมือนกับคุณวอร์เรนบัฟเฟตหรือเปล่า คุณเคยไม่ชอบคริปโตเหมือนกับพ่อใหญ่หรือคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตหรือเปล่านะฮะ คุณ Larry Fink บอกใช่ครับ สมัยก่อนผมเคยได้ยินแต่ข่าวเชิงลบเกี่ยวกับ Bitcoin เกี่ยวกับคริปโต คนใช้ Cryptocurrency ในทางไม่ดี ผมเลยไม่สนใจเท่าไหร่นะครับ ก็เมื่อคืนนี้เราเห็นแล้วการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนไป คุณ Larry Fink ซี อี โอ ของ Asset Manager ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ช่อง Fox Business เป็นช่องที่มีคนดู แปดสิบ กว่าประเทศทั่วโลกนะครับ เพราะนั้นคำพูดของแกผมว่ามันมันก้องกังวานไปทั่วโลก แม้กระทั่งพี่ตีซีซีนี่นะฮะ แกออกมาทวีตบอกว่า then they join you นะสุดท้ายเขาก็มาจอยคุณ สุดท้ายเขาก็มารวมกับคุณนะครับคำพูดเต็มๆเนี่ยพี่ตีเคยพูดว่า เขาจะมอง Bitcoin เป็นแชร์ลูกโซ่ก่อนนะและเขาก็จะล้อเลียนคุณ และเขาก็จะต่อต้านคุณ และสุดท้ายเขาก็จอยคุณ then they'll join you นะครับ พ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เช่นกันนะครับ ดูรายการนี้เสร็จแกออกมาตอกย้ำคำพูดของคุณ Larry Fink แกบอก Bitcoin is an international asset นะครับ Bitcoin คือ asset แบบ international เป็นสากลโลกใช้กันนะครับ แน่นอนทั้งหมดทั้งมวลสั้นๆที่ผมเล่าเนี่ย เสียงบนตลาด ก็เป็นสัจธรรมของการลงทุนนะครับ มีคนที่มองว่านี่เป็นเรื่องดีที่ asset manager อันดับโลกเข้ามาผสมโรงกับ Bitcoin กำลังจะมีเม็ดเงินมหาศาลเข้ามานะครับ การ adoption จะมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนที่มองว่าตรงนี้อาจจะไม่ดีก็ได้นะอาจจะเป็นขาขึ้นในระยะสั้น แต่สุดท้าย BlackRock อาจจะเข้ามา เขมือบ Bitcoin หรืออาจจะเข้ามาทำลาย Bitcoin ในอนาคตก็ได้นะครับ ทั้งนี้ข้อดีของตลาดคริปโตคืออะไร ไม่ว่าเราจะมองทางไหนนะ ถ้าเรามองว่าดีเราก็สามารถตั้ง long position ได้นะครับ ถ้ามองว่าไม่ดีก็ตั้ง short จนเป็นเศรษฐีก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองทาง แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ผมเห็นภาพสิ่งที่ผมนึกออกเนี่ย คนจะพูดถึง Cryptocurrency มากขึ้นนะครับ คนที่ไม่เคยชอบคริปโตหรือไม่เคยเห็นคริปโตในสายตาเนี่ย อาจจะเริ่มกลัวๆ อาจจะอยากจะ FOMO เข้ามานะครับ สถาบันการเงินตอนนี้เข้ามาเกือบหมดแล้ว สถาบันการศึกษาระดับโลกมีการเรียนการสอนในเรื่องของ Bitcoin เรื่องของ Cryptocurrency นะครับ โลกใบนี้กำลังจะเปลี่ยนไป แต่แน่นอน แรงต้านมันก็ต้องมีนะครับ เหมือนสมัยอินเทอร์เน็ตมาใหม่ๆ สมัยก่อนเนี่ย คนมองว่าซื้อของออนไลน์เป็นเรื่องไร้สาระจับต้องก็ไม่ได้นะครับ ลุงผมเนี่ยมองว่าหนังสือพิมพ์ดีกว่าอ่านข่าวออนไลน์ หนังสือพิมพ์ไม่ต้องมี Wi-Fi ทุกวันนี้ลุงไปร้านกาแฟขอหนังสือพิมพ์เด็ก เด็กมองหน้าลุงเหมือนเห็น ยู เอฟ โอ นะครับ เพราะอะไร เพราะโลกใบนี้กำลังจะเปลี่ยนไป และโลกใบใหม่ มันสำหรับคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลง เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม